ส่งมอบรถค่ะวันนี้นะคะยุ้ยก็อยู่กับน้องโอปอ จะบอกว่าคันนี้เป็นลูกค้าเก่าที่เคยออก City RS สีขาวมุกชื่อว่าน้องโบ แต่ว่าเรามารู้ทีหลังนะว่าพี่จำหนูได้หรือเปล่า คนที่มาออกรถกับ น้องโบ แล้วก็มาออกที่หนูเคยบอกพี่ไงว่าแบบออก คันเดิมหมดแล้วเดี๋ยวหนูมาออกคันใหม่ โอ้ ลูกค้าพูดจริงนะ
Wow.
คันนี้นะคะเราก็มาถอยเป็น City RS สีเงินค่ะ กับพี่แฟน
พี่บอยค่ะ
พี่บอยนะคะก็ จะเซลล์จะอยู่ได้ ก็ต้องอาศัยลูกค้าที่บอกต่อ อันนี้สำคัญมากๆ ขอบคุณน้องโอปอลแล้วก็พี่บอยมากๆนะคะ ที่มอบโอกาสให้พี่ได้ดูแลวันนี้ happy ไหมคะรถสวยไหม
ค่ะ happy ค่ะเดี๋ยวแนะนำเพื่อนมาอีก
พี่โอเคเนาะ
happy มากค่ะพี่ยุ้ยดูแลดีมากเลย
เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ปากลูกค้านะไม่ใช่เดี๋ยวเราจะหาว่าฉันอวยว่าแบบพี่ดูแลดีป้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ให้ลูกค้าอวยเองคือวัดจากอะไรอ่ะจากที่เขามาจริงนั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่เรา service ไป100เราก็ได้กลับมา100เหมือนกัน วันนี้ขอให้พี่บอยกับน้องโอปอขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ มีรถคันนี้ไปขนเงินขนทองเข้าบ้าน ถ้าใครที่จะออกฮอนด้าก็ฝากด้วยนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแนะนำเลยค่ะดูแลดีมากค่ะ
love